สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องข่าวการเปิดรับสมัครสอบครูผู้ช่วย สังกัดอาชีวศึกษารอบที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษนะครับ หรือบางท่านอาจจะรู้จักในรอบของกรณีพิเศษ หรือถ้าติดหูกันนิดหนึ่งก็จะเป็นรอบภายใน นะครับ ก็จะให้โอกาสสำหรับบุคคลที่ณปัจจุบันนะครับ เป็นครูสอนอยู่ในวิทยาลัยของรัฐ และมีอายุงานการสอนมากกว่า สาม ปีขึ้นไป จะเป็นแบบต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องก็ได้ แต่ขอให้มีคำสั่งจ้างหรือมีตารางสอนที่นำมารับนับอายุงานแล้วเนี่ย มากกว่า สาม ปีขึ้นไป แต่อายุงานนั้นจะเป็นอายุงานเกี่ยวกับการสอนเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่า ทุกท่านที่จะมีสิทธิสอบ ท่านจะต้องเป็นครูผู้สอนอยู่ในอาชีวศึกษาเนี่ยมาอย่างน้อย สาม ปี ในวันที่ท่านสมัครสอบ ท่านจะต้องเป็นครู อยู่ใน วิไลของรัฐด้วยนะครับ อย่างเช่น จะสมัครสอบ วันสุดท้ายเนี่ย วันสุดท้ายท่านก็ต้องยังเป็นครูอยู่ในอาชีวศึกษานะครับ ถ้าท่านใดที่มีอายุงานการสอนมากกว่า สาม ปี แต่ลาออกไปก่อนหน้านั้นแล้ว พอถึงวันรับสมัครสอบท่านจะไม่มีสิทธิ์สมัครสอบนะครับ ดังนั้นท่านจะจะมีสิทธิ์สมัครสอบก็คือวันสุดท้ายหรือวันที่ท่านสมัครสอบ ท่านจะมีสถานะเป็น ครูอยู่ในวิทยาลัยของรัฐเท่านั้น นะไม่ใช่ว่ารู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์สอบก็เลยไปลาออกจากตำแหน่งครูพิเศษสอนหรือพนักงานราชการพวกนี้นะครับ ไม่ใช่นะ ถ้าท่านสมัครเสร็จปั๊บ นะครับเขาตรวจสอบคุณสมบัติว่าท่านมีสิทธิ์สมัครสอบแน่นอนแล้วท่านลาออกอันนี้ได้นะครับ ก็ไปเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบไป นะครับ ก็เป็นคุณสมบัติที่เคยเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆ ท่านก็ไปติดตามข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เอาเองนะครับ ก็ ทางท่านนะครับณรงค์ชัย เจริญรุจิทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นท่านผู้อำนวยการสำนักอำนวยการ ของสอสของเราเนี่ยก็ได้แจ้งข่าวกับที่ประชุม ที่เข้าไปรายงานตัวในรอบที่ห้าที่ผ่านมานะครับ ว่า จะ เปิดโอกาสให้กับพี่น้องครูอาชีวศึกษา ทุกท่านนะครับ ที่มีคุณสมบัติมีอายุงานการสอนเกินสามปีขึ้นไป ในวันสมัครสอบ จะต้องเป็นครูอยู่เท่านั้นนะครับ ได้ มีสิทธิ์ในการที่จะสมัครสอบเป็นครูผู้ช่วยอาชีวศึกษา สำหรับรอบภายในหรือรอบกรณีพิเศษนี้นะครับ ซึ่งกำหนดการที่ท่านพูดให้ฟังนั้นก็บอกว่าจะเริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า นั่นหมายความว่าคนที่จะมีสิทธิ์สอบนั้นครับ ท่านสามารถจะสอบได้ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับ ตรงเนี้ยเป้าหมายก็คือว่าอยากจะเปิดโอกาสให้กับครูอัตราจ้างนะครับ ที่กำลังจะถูกให้ออกกำลังจะหมดสัญญาจ้างแล้วทางวิไลไม่ต่อเนี่ยได้มีโอกาสมาสมัครสอบเอาไว้ เพื่อที่จะได้มีสิทธิ์ในการสอบตามคุณสมบัติของเกณฑ์ที่เขาใช้ในการเปิดรับสมัครนะครับ คือเล่าอย่างนี้ครับว่าในปีนี้เนี่ยอาชีวศึกษาของเราเนี่ยนะครับได้เปิดสอบครูผู้ช่วยรอบทั่วไปนะครับ แล้วก็ได้มีการเรียกบรรจุมากเกือบน่าจะเกือบเกือบ สองพัน อัตราแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะ ก็ทำให้จะมีในส่วนของข้าราชการเนี่ยไปบรรจุในในวิไลต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ พอวิไลต่างๆมีข้าราชการเพิ่มเข้ามาเนี่ย คนที่ลำบากหรือคนที่ต้องขยับขยายออกไปเพื่อให้ตำแหน่งให้ข้าราชการที่มาเนี่ยได้มาทำงานอย่างเต็มที่ก็คือครูพิเศษสอนหรือครูอัตราจ้างนั่นเองนะครับ อย่างก่อนหน้านี้ท่านอยู่ในแผนกของท่านมีห้าคน มีไม่มีข้าราชการเลย แล้วก็มีข้าราชการมาบรรจุสามคนนะครับ นั่นหมายความว่าอย่างน้อยครูพิเศษสอนสักสามคนเนี่ยก็ต้องออกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกลไกของแต่ละวิทยาลัยว่าจะบริหารจัดการครูพิเศษสอนยังไง อย่างบางวิทยาลัยก็คือให้ออกเลยไม่ต่อสัญญานะครับ ฉะนั้นคนที่ทำงานเป็นครูพิเศษสอนมาสามปีห้าปีสิบปีหรือสิบห้าปีเนี่ยก็จะเสียสิทธิ์ในการที่จะสมัครสอบรอบภายใน อาชีวศึกษานะครับ โดยผู้หลักผู้ใหญ่ก็เล็งเห็นว่างั้นคาดว่าคนที่ถูกจะละอาจจะถูกให้ออกนะครับ น่าจะออกในช่วงของการเกษียณอายุราชการนะครับ หรือช่วงของปลายปีงบประมาณตรงนี้นะครับ ก็เลยเปิดเปิดสอบเนี่ยมีระยะเวลาหนึ่งเดือนด้วยกันนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนที่มีอายุงานแบบสองปีสิบเอ็ดเดือนนะครับสองปีแบบเกือบจะสามปีแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงนี้ครับอยู่ช่วงของสิบหกกันยาถึงสิบห้าตุลาพอดีนะครับ ได้มาสมัครสอบด้วย คือสรุปก็คือว่าอยากให้คนที่มีอายุงานเยอะๆนะครับ แล้วกำลังจะถูกจ้างออกหรือถูกไล่ออกหรือถูกไม่ต่อสัญญาเนี่ยได้มาสมัครสอบเอาไว้นะครับ ในช่วงของประมาณเดือนกันยาถึงเดือนตุลาเนี่ยมันเป็นช่วงของปลายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วก็จะเข้าสู่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ก็เปิดโอกาสให้เต็มที่สำหรับคุณครูที่อยู่ในอาชีวศึกษามานานแล้วนะครับ โดยเกณฑ์ที่เขาจะใช้ในการสอบเนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์ที่เรียกว่าเกณฑ์วสิบหกนะครับทับสองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ใช้สำหรับสอบรอบภายในโดยเฉพาะนะครับ ถ้าเป็นเกณฑ์ของคนที่สอบรอบทั่วไปเนี่ยจะเป็นเกณฑ์วสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยสิบสาม ก็จะมี เขาเรียกว่ารายละเอียดที่แตกต่างกันมากพอสมควร หลายท่านที่ติดตามแฟนเพจนี้มาเนี่ยก็พอจะเข้าใจดีว่าแอดมินอธิบาย ทำในส่วนของอินโฟกราฟิกให้ท่านได้รับรู้นะครับ สร้างความเข้าใจร่วมกันว่ารอบภายในกับรอบทั่วไปนั้นมันแตกต่างกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีที่คุณครูอาชีวศึกษาที่มีอายุงานเกินสามปีขึ้นไปเนี่ยจะได้สอบแล้วนะครับ ซึ่งอัตราที่เขาจะใช้ในการสอบเนี่ย เอาเป็นตัวเลขประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณหกร้อยถึงเก้าร้อยอัตราด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นอัตราเก็บตก ของผู้ที่ เคยสอบที่เขาเคยเปิดรับสมัครสอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ แต่เป็นอัตราของปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะ แต่เปิดสอบปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เปิด หนึ่งพันเก้าร้อย อัตรา มีคนสอบผ่านแค่ หนึ่งพันสองร้อย อัตรา ก็เหลืออยู่ประมาณ หกร้อย กว่าๆนะครับ แล้วก็จะมีอัตราอื่นๆมาเสริมอีก ก็ทำให้มีตัวเลขที่คาดการณ์ก็คือประมาณ หกร้อย อัตราถึง เก้าร้อย อัตราสำหรับสอบรอบภายในในครั้งนี้นะครับ ถ้าท่านอยากรู้รายละเอียด ที่แอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ก็ไปตามดูคลิปแล้วกันนะครับ เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ แต่ท่ามกลางข่าวดีเนี่ยนะครับ มันก็จะมีข่าวร้ายสำหรับหลายๆท่าน ก็คือว่า ยังไม่พร้อมที่จะสอบเลย <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะครับ แต่บางท่านก็เป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่าอยากสอบแล้ว เพราะอ่านหนังสือมาเยอะแล้วนะครับ ฉะนั้น อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับบางคน อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับบางคน จะเปิดรับสมัครในช่วงนี้นะครับเนี่ยช่วง สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ท่านก็ต้องไปเตรียมเอกสารหลักฐานที่สำคัญเอาไว้ อย่างเช่น คำสั่งจ้างหรือสัญญาจ้างที่จะเป็นตัวนับอายุงานการสอนในสถานศึกษาของรัฐของท่าน นะครับ อย่างเช่น ท่านเคยสอน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็นับเวลาเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี นะครับ ถ้าท่านอยากจะใช้ประโยชน์ของเรื่องของอายุงานเนี่ย ก็ต้องไปตามหาคำสั่งจ้างหรือสัญญาจ้างทั้งหมดเนี่ยมารวมกันไว้นะครับ เพราะรอบนี้ถ้าท่านหลุดจากภาคกและภาคขอไปได้เนี่ยภาคคอควายเนี่ยตรงอายุงานเนี่ยจะมีเกณฑ์การให้คะแนนเลยนะครับว่ากี่ปีถึงจะได้คะแนนเท่านี้กี่ปีถึงจะได้คะแนนเท่านี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าคนที่เพิ่งจะอายุงานสามปีแต่ไม่เกินห้าปีเนี่ยเสียเปรียบคนที่มีอายุงานสิบปีสิบห้าปีนะครับเพราะเขาตั้งเกณฑ์ในส่วนของการให้คะแนนภาคคอเนี่ย ตามนี้เลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทุกอย่างมันวัดกันที่ภาคกอไก่และภาคขอไข่ก่อนดังนั้นถ้าคนที่อายุงานเยอะแต่สอบไม่ผ่าน ภาคกอภาคขอก็หมดสิทธิ์นะครับ คนที่อายุงานน้อยๆสอบผ่านเข้าไปก็ไปลุ้นไปวัดดวงกันว่าจะทำคะแนนภาคคอควายในส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่อายุงานได้เยอะอีกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดที่นำเสนอกันเบื้องต้นเท่านี้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น
อนาคตก็บอกเพื่อนๆนะครับที่ยังบอกไม่ได้
ข้อมูลนะครับจากท่านณรงค์ชัยนะครับที่
เราจะประกาศรับสมัครในเดือน
ท่านได้
สิบหก กันยา
แจ้งนะครับ
ถ้าสิบหกกันยาจนถึง สิบห้าตุลา
ก็เป็นคลิปที่ท่านสมาชิกได้ส่งมาให้นะครับท่านก็เข้ามาฟังที่ช่อง YouTube
นะครับอันนี้ก็เพื่อให้ คนที่ วิทยาลัยที่มีข้าราชการครูบรรจุแล้ว
ช่อง นี้ได้นะครับ
มีเป้าหมายที่จะเอา
ช่องนี้นะ
น้องๆออกนะครับแต่เขามีครบสามปี
ก็ไปฟังดูนะครับรายละเอียดคร่าวๆ
เพราะฉะนั้นก็จะให้เขามีสิทธิ์ในการ
ก็ขอบคุณ สมาชิกด้วยนะครับที่นำเสนอข้อมูลดีๆเข้ามานะครับก็ไปติดตามรับฟังในคลิปนี้ได้นะครับ
สมัครสอบ
ที่ช่อง YouTube สอบสอบครูอาชีวศึกษานะครับช่องนี้นะก็จะได้เห็นความคืบหน้าแล้วก็ความจริงจังของบุคลากร ที่เป็นผู้บริหารที่มองเห็นว่าอาชีวะต้องต้องเติมครูที่เป็นข้าราชการให้ครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเตรียมตัวสอบนะครับก็จะมีคลิปที่ทางทีมงานนั้นได้ทำเอาไว้นะครับเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบรอบภายในอายุงานสามปีนะครับ ท่านก็ไปฟังดูนะครับ ทีมงานแอดมินก็นำเสนอข้อมูล บอกถึงหลักเกณฑ์หลักสูตรการสอบต่างๆเทคนิค บางอย่างที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านนะครับก็ไปฟังดูในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณผู้ชมที่มารับชมเพื่อเตรียมตัวตั้ง สามพัน ท่านด้วยกันนะครับที่เข้ามาดู และนะครับ คลิปดีๆที่คิดว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ก็แนะนำนะครับก็ลองเข้ามาที่ช่องนี้แล้วกันครับช่อง YouTube สอบครูอาชีวศึกษา มากดดูตรงวิดีโอนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการสอบครูอาชีวศึกษาทั้งหมดเนี่ยลงให้กับท่านได้ติดตามรับฟังรับชม อยู่เรื่อยๆนะครับก็มีทั้งที่ท่านถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจ แต่ว่าเราก็เตรียมตัว ได้จากการเข้ามาฟังในนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเน้นในส่วนของการติวพวกข้อสอบต่างๆที่ อาจจะไม่เหมือนกับช่องอื่นๆนะครับ ท่านอาจจะมาฟังแล้วจะได้แง่คิดอีกมุมหนึ่งจะได้เห็นแนวข้อสอบอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็มีประมาณ ร้อยกว่าคลิปแล้วก็จะอัพลงเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเข้ามาติดตามเอาไว้แล้วกันนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีหนังสืออ่านสอบนะครับ ทางทีมงานของเราก็ได้จัดทำในส่วนของหนังสือสำหรับสอบรอบภายในขึ้นมานะครับตอนนี้มีอยู่แค่ในส่วนของภาคกนะครับ มีเนื้อหาอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องไปดูในเล่มแดงเหลืองนะครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ส่วนถ้าไม่อยากดูเนื้อหาอยากดูข้อสอบนะครับก็มาจัด ในส่วนของเล่มแดงฟ้า นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็เอาข้อสอบไปลองทำดูว่า ไอ้ที่เราเคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับอาชีวศึกษาและก็กฎหมายต่างๆเนี่ยเรารู้จริงหรือเปล่า นะครับ นะก็ มีกลุ่มมีเพจอะไรต่างๆท่านก็เข้าไปรับชมได้นะครับหนังสือสองเล่มนี้นะครับแดงเหลืองเนื้อหา นะครับแดงฟ้าก็จะเป็นแนวข้อสอบก็จะแยกกันอย่างชัดเจนเพื่อให้ท่านได้ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเอาไปใช้ประโยชน์นะครับถ้าคิดว่ามันดีก็จับจองไปนะครับทั้งสองเล่มก็ขายเป็น พี ดี เอฟ ทั้งหมด ส่วนภาคขอแล้วก็เนื้อหาอื่นๆเนี่ยก็กำลังจัดทำอยู่นะครับ ช่วงนี้ทีมงานก็ภารกิจเยอะแยะก็ไม่ได้มา เติมเต็มหนังสือให้มันเสร็จสักทีนะครับก็พยายามคัดสรรเนื้อหาที่เคยออกข้อสอบมาแล้วแล้วก็เนื้อหาที่คาดว่าจะออกข้อสอบให้กับท่านนะครับฉะนั้นท่านที่ติดตามรอหนังสือภาคต่อไปก็ขอขอบคุณมากนะครับถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับนี่เป็นหนังสือของเรานะครับสนใจก็ลองเอาไปอ่านดูนะครับ ก็ฝากในส่วนของทั้ง YouTube นะครับแล้วก็คลิปต่างๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับเข้ามาดูนะครับเราให้ท่านดูแบบฟรีๆนะครับมีทั้งในส่วนของเครื่องมือต่างๆที่ช่วยใน ให้ท่านได้ประเมินตนเองเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบนะครับเอาละครับในส่วนของ การมาพูดถึงเรื่องของ การเปิดรับสมัครสอบครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาในคลิปนี้นะครับก็น่าจะ มาช่วยเติมเต็ม ความมั่นใจให้กับท่านได้ว่า ท่านจะต้องอ่านหนังสือ ให้มากขึ้นหรือเริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ท่านใดที่อ่านหนังสือมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็ขอชื่นชมนะครับว่า ท่าน มีความตั้งใจแล้วก็ อยากจะเป็นครูผู้ช่วยสังกัดอาชีวศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนท่านใดยังไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลยเนี่ยมีภาระงานหลักก็หนักอยู่แล้วกลับมาบ้านก็มีงานมาทำที่บ้านอีกไม่ได้อ่านหนังสือเลยเนี่ยก็ต้องปรับตารางการทำงานแล้วก็ตารางอ่านหนังสือของท่านด้วยนะครับ เพราะอยากจะให้ทุกท่านนะได้เข้ามาเป็นข้าราชการแล้วก็สังกัดอยู่ในอาชีวศึกษาของเรา ท่านที่มีอายุงานเพิ่งจะสามปีนะครับแล้วก็ท่านที่อายุงาน ห้าปีหกปีขึ้นไปเนี่ยก็อยากจะให้มา มั่นคงอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการที่จะทำให้ท่านได้มาเป็นตำแหน่งครูผู้ช่วยหรือเป็นข้าราชการนั้นก็เริ่มต้นจากการอ่านหนังสือนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบการอ่านหนังสือเนี่ยท่านก็เข้ามาฟังคลิปติวต่างๆจากช่องของเราได้นะครับ หรือถ้ามีข้อสงสัยก็ทัก inbox ไปถามในแฟนเพจได้เลยนะครับก็ยินดีตอบคำถามถ้าว่างนะครับ ถ้าทีมงานว่างจะเข้ามาตอบคำถามท่านเลยถ้าไม่ว่างก็รอนะครับเดี๋ยวทีมงานจะทักกลับไป นะอันนี้ก็เป็นความห่วงใยนะครับจากทีมงานของเราเพื่ออยากจะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเหมือนกับท่านที่สอบรอบทั่วไปที่ผ่านมานะครับ มีหนังสือเล่มไหนที่อยู่ในครอบการครอบครองของท่านแล้วเนี่ยก็อ่านไปเลยครับสำนักไหนก็ดีหมดนะครับ ถ้าอ่านได้ทุกสำนักก็ยิ่งดีนะครับจะได้รู้ว่า แต่ละสำนักเนี่ยเขามีเนื้อหามีมุมมองยังไงนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบอ่านหนังสือก็มาฟังก็ดูคลิปหรือไปติวรวมกลุ่มกันก็ได้นะครับ วิธีการอ่านหนังสือของแต่ละท่านนี่ไม่เหมือนกันงั้นจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับบางคนชอบการอ่านบางคนชอบ การติวโดยการฟังนะครับเป็นคลิปเสียงเป็นเสียงจาก อ่า YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาที่ท่านสะดวกที่สุดแล้วกันนะ แต่ที่สำคัญก็คือต้องอ่านหนังสือนะครับ เกณฑ์ที่ใช้ในการสอบก็คือ วสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวรอดูนะครับ เดือนนี้คือเดือนสิงหานะครับ พอสิงหาเสร็จปั๊บก็กันยาครับ ประกาศสอบประกาศรับสมัครก็น่าจะโผล่มาประมาณต้นเดือนกันยา นะครับ แล้วก็เริ่มรับสมัครก็ตามที่ท่านณรงค์ชัยรุจิทรัพย์เนี่ยได้แจ้งนะครับ ว่าเริ่ม สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติการสมัคร นะครับ หรือหลักฐานการสมัครก็สอบถามได้เลยนะครับ แต่ที่เน้นสำคัญเลยนะครับ ตอนนี้ที่อยากให้ท่านไปตามก็คือคำสั่งจ้างหรือสัญญาจ้างนะครับ ท่านจะเคยทำงานวิไลของรัฐที่อื่น แล้วลาออกจากที่อื่นมาสมัครเป็นครู พิเศษสอนในที่ใหม่ ก็จะนับสัญญาจ้างรวมร่วมกันนะครับ ท่านก็ต้องไปตามหาสัญญาจ้างฉบับเก่าจากวิไลเดิมวิไลแรกที่ท่านทำงาน แล้วก็มารวมกับตัวใหม่ ก็จะได้อายุงานบวกกัน คือสอบรอบภายในมันมันมีความยุ่งยากอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ความยุ่งยากหรอกเขาเรียกว่าความเรื่องมากในการที่ต้องตรวจสอบเอกสารหลักฐานเยอะนะครับ ต้องให้ผู้บริหารรับรองต้องทำโน่นทำนี่โอ้โหแบบ เหนื่อยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งสอบรอบภายในเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ตรวจสอบหลักฐานเอกสารกันเยอะจริงๆนะครับ ฉะนั้นรอบนี้ท่านก็เตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมแล้วกันนะครับ อย่างเช่นใครที่มีวุฒิแล้วไม่มีเอกสารรับรองจากกคศ ว่าให้มาสมัครสอบเป็นครูได้เนี่ยก็ต้องไปรีบไปตามนะครับ ไม่ใช่มารอตามตอนที่เขาสมัครสอบแล้วท่านยังไม่มีอะไรพร้อมเลยนะครับ การสมัครสอบเนี่ยโดยส่วนใหญ่ เขาจะให้สอบสมัครสอบผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่านจะได้ลำดับเลขที่นั่งที่มันอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยขึ้นอยู่กับการไปจ่ายเงินนะครับ สมัครเสร็จปั๊บปริ้นใบมาไปจ่ายเงินที่ธนาคารหรือโอนผ่านแอป อันนี้ก็แล้วแต่ท่าน ถ้าท่านแบบไม่ซีเรียสเรื่องของลำดับที่นั่งสอบก็ สมัครเสร็จแล้วค่อยจ่ายเงินวันหลังหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านเลย ก็แนะนำท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะไปเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบกันได้แล้วนะครับ ข่าว การ ลงสนามสอบเนี่ยนะครับ ก็น่าจะประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เดือนมกราก็เดือนกุมภานะครับ ติดตามอีกรอบแล้วกันนะ แต่ตอนนี้สมัครก่อน อ่านหนังสือก่อน มีเวลาอย่างน้อยตอนนี้ประมาณสี่เดือนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง แล้วก็ติดตามแฟนเพจช่อง YouTube มาโดยตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความตั้งใจในการอ่านหนังสือนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ